ติดตามอีสานเช้านี้กันต่อค่ะ พาไปที่จังหวัดเลยนะคะเพิ่นจัดโครงการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะโดยพลังการมีส่วนร่วมของเครือข่ายทางวัฒนธรรมค่ะ นายกิติคุณบุญขออภัยค่ะนายกิติคุณบุตรคุณนะคะปลัดจังหวัดเลยค่ะเพิ่นได้เปิดโครงการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้วยพลังการมีส่วนร่วมของเครือข่ายวัฒนธรรมเทศบาลเมืองเลยนะคะโดยสภาวัฒนธรรมเทศบาลเมืองเลยและสภาวัฒนธรรมจังหวัดเลยค่ะได้ประชุมหารือบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆนะคะบ่ว่าจะเป็นองค์กรเครือข่ายวัฒนธรรมเพื่อดำเนินงานการจัดกิจกรรมส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้วยพลังการมีส่วนร่วมของเครือข่ายวัฒนธรรมโดยมีกิจกรรมต่างๆนะคะการแสดงนิทรรศการพระราชประวัติพระราชกรณียกิจในจังหวัดเลยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกทั้งมีนิทรรศการโครงการอาหารสร้างป่าภูหลวงนะคะซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชสวนีการเสด็จพระราชดำเนินประทับที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงการสาธิตอาหารขนมพื้นถิ่นของจังหวัดเลยนะคะแล้วก็มีการบรรเลงขับร้องดนตรีของนักเรียนที่ชนะเลิศการประกวดโครงการ Miracle of Life Music นะคะตลอดจนการสาธิตการแสดงลีลาจากชมรมผู้สูงอายุนิทรรศการกิจกรรมส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้วยพลังการมีส่วนร่วมของเครือข่ายวัฒนธรรมวันแม่แห่งชาติและก็วันผ้าไทยแห่งชาติสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะได้เสด็จพระราชดำเนินตามพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ นะคะซึ่งขณะนั้นยังทรงพระเยาว์ทำให้ทอดพระเนตรถึงสภาพความเป็นอยู่ของชาวจังหวัดเลยและเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารนะคะกเสด็จมาเยี่ยมเยือนชาวบ้านหมักแข้งตำบลกกสะท้อนอำเภอด่านซ้ายนะคะเพิ่นก็ได้โปรดให้มีการตั้งโรงพยาบาลพระราชทานชื่อว่าโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชขึ้นนะคะอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายได้มีพระราชทานทุนได้พระราชทานทุนให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ฐานะยากจนจนจบปริญญาตรีนะคะโดยบ่ต้องสดใส่ทุนอีกทั้งยังโปรดให้มูลนิธิกาญจนบารมีส่งคาราวานรถยนต์เพื่อตรวจรักษาโรคมะเร็งของสตรีในถิ่นทุรกันดารโปรดให้กรมชลประทานได้สร้างอ่างเก็บน้ำ วังเงียบ วังเงี่ยงนะคะบ้านวังเดือนห้าอยู่ที่ตำบลห้วยสีเสียดอำเภอภูหลวงนะคะเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้เพื่ออุปโภคและก็เพื่อการเกษตรนะคะเฮ็ดให้ราษฎรสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเกี่ยวกับน้ำได้ค่ะ
ครับ และในปีพศ สองพั พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับที่บริเวณดังกล่าวนี้นะฮะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับเพิ่นก็ได้เยี่ยมเสด็จ ราษฎรนะฮะที่จังหวัดเลยหมองนี้นะครับและได้ประทับแรมณสถานที่หมองนี้นำโดยเพิ่นก็ได้พระราชทานโครงการศิลปาชีพให้กับชาวจังหวัดเลยโปรดให้มีการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีปีกแมลงปอนะครับพร้อมทางส่งเสริมให้สตรีไทยได้มีอาชีพด้วยการทอผ้าโปรดให้มีการประกวดลายผ้าของจังหวัดเลยส่งเสริมผ้าฝ้ายไทยเลยให้เป็นเศรษฐกิจหนุนการท่องเที่ยวสร้างรายได้ซึ่งการกิจกรรมในมื้อนี้ก็เป็นการเจริญรอยตามพระราชปณิธานตามแนวพระราชจริยวัตรของสมเด็จพระพันปีหลวงที่ว่าหน้าที่ของผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่บ่มีสิ่งใดเหนือกว่าหน้าที่แม่นั่นเองนะครับ